ถ้าน้อยๆเลยนะคะน้อยๆเหมือนเก้าเดือนขวบสองขวบเออเราไม่ว่าเพราะว่าจูงใจให้เขาแปรง แต่พอมาระดับนี้หมอแนะนำให้ไม่ต้องไปใช้รสชาติหวานหอมละ เด็กจะติด เด็กจะคิดติดตรงนั้นไปเลยหมอไม่แนะนำให้ไปเอารสปรุงแต่งละ เราให้เขารับรู้ว่าเนี่ยคือการแปรงฟันนี่คือยาสีฟันแล้วก็เป็นเรื่องที่คุณควรต้องทำ เป็นเรื่องของสุขะ บัญญัติของสุขอนามัยตัวเองเหมือนล้างหน้าคุณต้องล้างหน้านะแล้วคุณต้องแปรงฟัน ไม่ล้างหน้าได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ หนูไม่ล้างหน้าไม่ได้และหนูก็ไม่แปรงฟันไม่ได้ ให้รู้ว่าคือเป็นเรื่องที่ต้องทำ นะคะผู้ปกครองต้องไป พยายามทำให้เด็กรู้ตรงนี้ว่า หนูต้องอาบน้ำเนี่ยใช่หนูต้องล้างหน้าใช่ กิจวัตรเลยหนูต้องแปรงฟันเป็นเรื่องที่ต้องทำ นะคะแปรงฟันสระผมเนี่ยต้องทำอยู่แล้วเนาะอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำอาบทุกวันนะสระผมเนี่ยเว้นได้อย่างเงี้ยค่ะแต่แปรงฟันอาบน้ำทำทุกวันล้างหน้าทำทุกวัน อย่างเงี้ยค่ะผู้ปกครองต้องไปย้ำตรงนี้ว่าเนี่ยคือทุกคนเขาก็ทำคือมันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะคะตรงนี้ ต้องต้องไปย้ำเด็กนะคะและเวลาไหนที่สำคัญที่สุด
ก่อนนอนกับเช้า
ก่อนนอนนะคะ ถ้าถ้าถ้าเด็กแปรงก่อนนอนนะคะสังเกตทุกคนเลย ตื่นเช้ามากินปากเหม็นบูดจะน้อย ถ้าเราไม่แปรงก่อนนอนมันมีจุลินทรีย์และอาหารที่เรากินไว้ค้างไว้แล้วไม่ได้แปรง จุลินทรีย์กินอาหารขับสารออกมาทำให้เกิดกรด กรด ผสมน้ำลายเหม็นบูดไหม เหม็น ถู ให้ขนแปรงโดน อ่า ได้ไหม หรือ ไม่ได้จริงก็ปัด เด็กๆแปรงยังไงคะ เด็กบางคนก็จะแปรงอย่างนี้ แปรงให้ถูกทุก ให้ได้ทุกด้าน ให้ขนปลาเอ้ยให้ขนแปรงนะคะวางเอียงวางเอียง ปัดให้ได้ นะคะ สังเกตดูปัดเห็นไหมคะ ปัดมันจะปัดอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันจะโดนสองข้าง ปัดให้ หน้าแปรง ให้โดน เห็นไหม ถ้าคนไหนที่ยอมให้ขยับก็ขยับเลย เนี่ยค่ะ ถ้ายอม
ทีละซี่เลยอ่ะ
ข้างล่างก็ต้องแปรงนะคะ
เหมือนกันขึ้น
ค่ะ อย่างประมาณนี้ก็ประมาณสี่ห้าครั้งนะคะ ขยับ
สนใจไหมเนี่ย
นะคะ แต่ข้างหน้า ข้างหน้าแปรงอย่างนี้เลย นะคะทำทีละซี่เนาะทำอย่างนี้เลย นะคะ
เหมือนไหม
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย ง่ายๆเลย นะคะ ข้างล่างข้างล่างก็ต้องแปรงเหมือนกันนะคะ นะคะ ข้างหน้าข้างหน้าเหมือนเดิมเลย นะคะทำทีละซี่ นะคะ ผู้ปกครองเริ่มอยู่กับเด็กแล้วนะคะ แล้วก็ด้านบดเคี้ยว หูเข้าหูออกที่อยู่หูเข้าหูออกนะคะ หูเข้าหูออก อันนี้คุณหมอ
เคี้ยว
สอนให้ให้ไม่ใช่สอนเขาเรียกว่าทบทวนให้ผู้ปกครองดู แล้วก็ให้เด็กแลบลิ้นแล้วก็แปรงลิ้น
แปรงลิ้นด้วยนะคะ มีลิ้นน่ะ
ก็คือสำคัญคือแปรงให้ครบทุกด้าน ด้านนอก ด้านใน ด้านบดเคี้ยว แปรงให้ครบ ทุกส่วน ทุกซี่ แปรงเสร็จวิธีการตรวจคือเอาลิ้นเราเนี่ยเลียดู ถ้าสากตรงไหน แสดงว่าติดอยู่ให้แปรงซ้ำเลย ให้ลื่น ถ้าแปรงลื่นแล้วแสดงว่าสะอาด นะคะหินปูนก็ไม่ค่อยมี จุลินทรีย์กินแล้วก็ขับกรดออกมาเนี่ยนะคะ เราลดได้โดยการที่เราบ้วน หนึ่งลดกรดสองลดไม่ให้จุลินทรีย์มีอาหาร นะคะ อ่าแล้วเราก็ลองเลี่ยงเลี่ยงไอ้ที่หวานหวานเหนียวๆนะคะ ถ้ากินแปรง ถ้ากินต้องแปรงถ้าเราบังคับเขาไม่ได้เขาอยากกินให้กินได้ค่ะกินแล้วแต่ต้องให้ข้อแม้ก่อนก่อนกินว่า อยากกินเราให้เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะห้ามอย่างเดียวเด็กจะไม่ อันนี้ไว้สำหรับคนที่ห้ามไม่ได้เลย ห้ามไม่ได้เลยก็ แปรง